ถ้าเราพูดถึงจักรวรรดิมองโก เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีใช่ไหมครับ จักรวรรดิมองโกในอดีตที่ผ่านมาเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่มีความยิ่งใหญ่ทางทหารมาก ซึ่งเราจะรู้กันดีว่ากองทัพมองโกมีทหารม้าที่เก่งที่สุด และยิงธนูแม่นที่สุด นอกจากการขี่ม้ายิงธนูแล้ว ยังเป็นกองทัพแรกในประวัติศาสตร์เท่าที่มีการบันทึกมา เพราะกองทัพมองโกได้นำอาวุธเชื้อโรคเข้ามาทำสงครามด้วย ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาดที่สุดและเราจะมาพูดถึงว่าทำไมกองทัพจักรวรรดิมองโกถึงมีกองทัพที่เก่งกาจและการขี่ม้ายิงธนูรวมถึงอาวุธเชื้อโรคที่ทหารมองโกได้นำมาใช้จักรวรรดิมองโกอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 13 และ 14 ถือเป็นจักรวรรดิที่รบทางบกที่มีอาณาเขตต่อเนื่องใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากเอเชียกลางและมองโกมีอาณาเขตครอบคลุมยุโรปตะวันออกไปจนถึงทะเลญี่ปุ่นและเข้าไปทางเหนือในไซบีเรียทางตะวันออกและใต้ในทวีปอินเดียที่ไปจนถึงอินโดจีนและที่ราบสูงอิหร่าน นอกจากนี้ยังไปไกลถึงตะวันตกที่ไปถึงเลแวนและคาบสมุทรอาหรับ จักรวรรดิมองโกนะครับเป็นจักรวรรดิที่รวมชนเผ่าเร่ร่อนในมองโกเลียโดยอยู่ภายใต้การนำของเจงกิสข่านที่เป็นผู้ปกครองจักรวรรดิมองโกในปีค.ศ. 1206 ซึ่งทำให้จักรวรรดิมองโกเติบโตได้อย่างรวดเร็วและมีผู้สืบเชื้อสายที่มีฝีมือเก่งกาจไม่แพ้กันพวกเขาสามารถนำกองทัพจักรวรรดิมองโกบุกไปโจมตีในหลายทวีปได้ที่ไม่ว่าจะเป็นทางตะวันตกถึงเอเชียกลางและไปจนถึงทวีปยุโรปหนึ่งในพื้นที่ของการบุกโจมตีโดยจักรวรรดิมองโกนะครับที่มีการใช้อาวุธเชื้อโรคคือพื้นที่ของอิตาลีในปีค.ศ. 1246 กองทัพของจักรวรรดิมองโกเข้าโจมตีเมืองแคทฟาของอิตาลีในช่วงเวลานั้นกองทัพมองโกตั้งอยู่นอกกำแพงที่ยังไม่สามารถเข้าไปโจมตีในค่ายของอิตาลีได้แต่ในเวลาต่อมานะครับเกิดกาฬโรคในกองทัพมองโกการแพร่กระจายของเชื้อที่เกิดขึ้นทำให้ทหารมองโกที่อยู่ในค่ายเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับถ้าเป็นในกองทัพอื่นที่มีการเสียชีวิตจากโรคระบาดเขาคงนำศพไปเผาหรือไม่ก็ฝังใช่ไหมครับแต่ทว่าไม่ใช่กับจักรวรรดิมองโกเพราะแม่ทัพของมองโกกลับมีความคิดที่ดีกว่าซึ่งกองทัพมองโกจะมีเครื่องยิงก้อนหินอยู่แล้วที่เราจะเห็นในหนังกันที่เป็นการยิงเข้าถล่มเมืองของศัตรูแต่ทว่ามองโกนำศพทหารที่เสียชีวิตจากเชื้อโรคใช้แทนก้อนหินและยิงเข้าไปในเมืองแคฟฟาเพื่อนๆอาจจะคิดว่านำศพเข้าไปยิงแล้วจะทำลายเมืองยังไงใช่ไหมครับที่กองทัพมองโกนำศพยิงเข้าไปในเมืองเป็นเพราะว่าต้องการแพร่เชื้อของกาฬโรคซึ่งถือว่าเป็นการใช้อาวุธชีวภาพครั้งแรกของประวัติศาสตร์เลยนะครับส่วนคนที่อยู่ในเมืองก็ล้มตายเป็นจำนวนมากและผู้คนที่เหลือรอดก็ต้องหนีออกจากเมืองจนในที่สุดเมืองแคฟฟาไม่สามารถต้านอาวุธเชื้อโรคของมองโกเลียได้หลังจากที่อิตาลีแตกกองทัพมองโกเคลื่อนทัพเข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่เข้าโจมตีหมู่เกาะซิซิลีกองทัพมองโกก็ไปโจมตียุโรปตะวันออกที่โจมตีด้วยอาวุธเชื้อโรคในช่วงเวลา 3 ปีที่มีสงครามระหว่างมองโกมีการคาดว่าจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคทำให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 25 ล้านคน เราจะมาพูดถึงระบบกองทัพของทหารมองโก มองโกจะมีระบบที่ไม่ซับซ้อนและเรียบง่ายนะครับ ที่จะเป็นเหมือนการใช้ชีวิตประจำวันของมองโก เพราะเราต่างจะรู้กันว่ามองโกคือชนเผ่าเร่ร่อนที่ดำรงชีวิตตามทุ่งหญ้า อาหารที่กองทัพของมองโกกินประจำคือไขมันและนมม้านะครับ จึงทำให้ร่างกายของทหารมองโก มีร่างกายที่กำยำ นี่เลยเป็นจุดให้มองโกมีร่างกายที่แข็งแรง และสามารถไปได้ทุกที่ และวิธีการข้ามแม่น้ำของมองโกนะครับ มองโกจะใช้ถุงหนังที่พองลมเป็นเหมือนกับถุงชูชีพ เพราะเวลากองทัพของมองโกออกรบทำให้ในบางพื้นที่จำเป็นต้องข้ามแม่น้ำ นี่จึงเป็นตัวช่วยที่ดีที่ทำให้ทหารมองโกสามารถว่ายน้ำได้ไกลและนานขึ้น การใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายของชนเผ่ามองโกที่ไม่จำเป็นต้องมีระเบียบสังคมในกองทัพเหมือนกับกองทัพอื่น ซึ่งเจงกิสข่านเองก็ใช้ยุทธศาสตร์ง่ายๆแบบนี้ในการออกศึกสงครามของจักรวรรดิมองโก สิ่งที่สำคัญนะครับ ชนเผ่ามองโกขี่ม้าเก่งตั้งแต่เด็ก นี่จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพมองโกเคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็วในการโจมตีศัตรูนะครับ มองโกจะใช้วิธีบีบจากด้านข้าง สิ่งที่สำคัญไม่แพ้ม้าของมองโกก็คือธนู แต่ความพิเศษของธนูมองโกนะครับ จะมีความยาวกว่าปกติ และจะยิงได้ไกลกว่าธนูปกติ ในช่วงแรกของการเข้าตี มองโกจะใช้ธนูเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นจะเข้าตีด้วยอาวุธระยะไกล นอกจากนี้นะครับ ทหารม้ามองโกจะมีม้าสำรองติดไปด้วย ซึ่งม้าสำรองก็จะมีอาวุธบรรทุกไปด้วย ที่เป็นเหมือนกับคลังแสงเคลื่อนที่ ส่วนม้าที่ได้รับการบาดเจ็บหรือว่าตาย ม้าตัวนั้นจะกลายเป็นอาหารของพวกเขาต่อไป ซึ่งถือว่ามองโกใช้ทรัพยากรที่คุ้มมาก สิ่งสำคัญที่ทำให้กองทัพมองโกไม่เหมือนกับกองทัพอื่นๆนะครับ คือการขี่ม้าได้อย่างคล่องแคล่ว และการยิงธนูที่แม่นยำทำให้การที่จะหากองทัพที่สามารถต่อกรกับมองโกได้ กองทัพนั้นจะต้องมีฝีมือเทียบเท่ากับมองโก เพราะไม่ว่ามองโกจะไปที่ไหนนะครับ ทุกที่ที่มองโกไป มองโกสามารถชนะได้หมด เพราะในช่วงเวลาที่มองโกไปยุโรปตะวันออก รัสเซียก็ถูกมองโกตีแตก ฮังการีกับโปแลนด์ก็เช่นกัน ซึ่งจักรวรรดิมองโกก็ไม่หยุดแค่เท่านี้ เพราะบุกไปถึงยุโรปตะวันตก และยึดครองรัฐสุลต่าน และไปจนถึงทะเลดำ จนไปถึงมหาสมุทรแปซิฟิก แต่สิ่งที่จะทำให้ผู้นำและกองทัพมองโกโกรธนะครับ คือการตัดหัวทูตผู้ส่งสาร เพราะมีช่วงที่เจงกิสข่านส่งทูตไปยังเปอร์เซีย แต่ทว่าเปอร์เซียได้ตัดหัวทูตคนนั้น หลังจากนั้นนะครับ เจงกิสข่านได้สั่งกองทัพบุกไปยังเปอร์เซีย เมืองที่ต่อต้าน เจงกิสข่านได้ส่งทหารไปมากถึง 10,000 คน ที่จะบุกไปทางเหนือ กองทัพจักรวรรดิมองโกนะครับ บุกไปจนถึงสุดขอบทะเลที่อยู่ใกล้กับตะวันออกกลางสำหรับผมแล้วนะครับ กองทัพมองโกคือหนึ่งในกองทัพที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลก โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และเราค่อยเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ